ผมรู้สึกว่าเฮ้ย มาถูกแล้วเรา happy ด้วยร่างกายเราแข็งแรงขึ้นด้วยเรามีความสุขด้วยครับอันนี้คือสำคัญมันต้องมาพร้อมกันนะคือ อยากให้ทุกคนมองอย่างนี้ครับความปลอดภัยมาก่อน สุขภาพและรูปร่าง เป็นลำดับแบบนี้เพราะว่าถ้าเราบาดเจ็บเราจะเล่นอะไรไม่ได้เลย มันจะถูกพักไปนานมากกว่าจะหายหรือ recovery กลับมาหรือบางทีมันไม่หายด้วยแล้วมันส่งผลระยะยาว ปลอดภัยก่อน สุขภาพแล้วก็รูปร่างที่ดี ชอบมาก สมัยก่อนเล่นกีฬาแทบทุกอย่างทั้งประเภทลู่ประเภทลาเลยแต่ก่อนเด็กๆเริ่มจากวิ่งก่อนมีวิ่ง ระยะสั้นวิ่งผลัด แล้วก็มีกระโดดไกล นะแล้วก็ติดมาแล้วก็เริ่มเข้าสู่วงการ weight training ตั้งแต่ประมาณผมน่าจะจำได้ตอนนั้น อากูผมนะครับเขาเล่นอยู่แต่ก่อนยังไม่มี gym เขาจะไป gym ตาม gym นักเพาะกายหรือว่าสวนสาธารณะที่จะมีอุปกรณ์ให้เล่นอย่างเงี้ย ตอนนั้นประมาณป.4 ครับป.4 ก็จะมีเหล็กอยู่2คู่แล้วก็ชอบก็เล่นมาเรื่อยซื้อหนังสือมาอ่านเองบ้างอะไรบ้างแล้วก็เริ่มมาจริงจังตอนโตครับตอนเข้าสู่วงการบันเทิงเนี่ยเราก็ชอบมาตลอดจนกระทั่งเราก็เล่นมาเรื่อยๆนะแต่ตอนนั้นยังไม่ได้คุมอาหารอะไรผมเป็นคนที่ enjoy eating แล้วตอนนั้นนะมันเริ่มแบบ แผ่วๆเพราะว่างานเริ่มเยอะขึ้น เราก็ทำงาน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 ออกกำลังกายน้อยลงแต่เราก็กินเท่าเดิมอย่างเงี้ยขนมนมเนยกินหมด แล้วก็พอโควิดปุ๊บมันก็กลายเป็นหยุดอีก4ปี กลับมาหลังจากโควิดอีก1ปีเนี่ยรวมแล้วก็ประมาณ 5-6 ปีเลยที่ผมรู้สึกว่าโหไม่ได้เล่นเลยอ่ะแล้วก็ เรายังกินเท่าเดิมผมว่าหลายคนก็เป็นนะช่วงนั้นอาจจะแบบกินกันเยอะขึ้น แล้วพอหลังจากนั้นนะครับมันเริ่มแบบโหร่างกายไม่ไหวฮะมันหนืดมันอืดหมดเลยแล้วเรารู้สึกว่ามันสุขภาพมันเริ่มไม่ปกติ ทำไงดี เลยคิดว่าเฮ้ยต้องกลับมาออกกำลังกายแล้ว ผมก็เลยทำสิ่งที่อยากทำมานานแล้วคือการลงเรียนนะครับผมก็เลยไปเรียนcertificate personal trainer ก็เลยโอ้โหทีนี้มันสนุกครับมันเรียนมันสนุกแล้วก็เลยออกกำลังกายใหญ่เลย พอได้รู้กล้ามเนื้อได้รู้ anatomy บางส่วนการกินกันเฮ้ยมันสนุกมากเลย เสร็จปุ๊บ นอกจาก weight training ปุ๊บเอาแล้วเรารู้แล้วว่าเฮ้ย muscle training อย่างเดียวไม่พอสุขภาพดีมันต้องดีจากภายนอกภายในมันต้องมี cardio ด้วย เราก็เลย cardio ทีนี้ไปทุกสายเลยฮะไป อะไรนะ Hyrox CrossFit Pilates แล้วก็เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการที่วิ่งด้วย รู้ว่าต้องวิ่งแต่มันก็ยังฝืนนะครับเราไม่เคยวิ่งเยอะมาก่อนฝืนเราก็เอาวะบอกนึงช่วยหารายการลงให้เฮียหน่อย รายการอะไรก็ได้หนึ่งก็จัดให้เลยมกราปลายมกราถ้าจำไม่ผิดเนี่ยรายการแรก ผมก็เลยแบบผมเป็นคนอย่างนี้ด้วยครับว่ารู้ว่ามันมีพออะไรที่เป็นสิ่งที่ต้องทำอ่ะหรือจุดที่ต้องแข่งอ่ะ มันต้องซ้อม ไม่ซ้อมไม่ได้ก็เลยเป็นจุดที่ว่าตื่นมาซ้อมทุกเช้าโห1โลแรกเหนื่อยมากเลยได้2โลแล้ว อีกอาทิตย์หนึ่งมา5โลอึดๆไป6โล7โลได้ไปแล้วครบ10โลได้แล้วก็โหดีใจมากเลยก่อนแข่งก็วิ่งครบ10โลได้ประมาณ2รอบอะไรเงี้ยครับเราก็ดีใจแล้วก็ไปลงแข่งแล้วรู้สึกติดใจ มันเกิดจากการที่แบบเราก้าวกระโดดแหละฮะก้าวกระโดดเพราะว่าผมว่าแรกๆมันผ่านง่ายหน่อยเวลาช่วงแรกๆผมวิ่งครั้งแรกเนี่ย1ชั่วโมง9นาที10กิโลนะครับแล้วก็มา1ชั่วโมง5นาที แล้วขึ้นมาเป็น59แล้วก็กระโดดมา53แล้วก็ไป49แล้วผมก็รู้สึกตัวเองด้วยว่าเราซ้อมเครียด วันลงแข่งก่อนแข่งก็เครียดเพราะว่าเอาแล้วต้องเวลาแล้วต้องวิ่งเท่าไหร่ต้องออกสตาร์ท ห้ามลึกมากมันจะได้แบบแซงกลุ่มคนได้วิ่งซิกแซก มันกลายเป็นคิดเยอะไปครับจริงๆมันเป็นอย่างนั้นเลยมันกลายเป็นคิดเยอะเกินแล้วเกินกว่าแบบความสุขหรือสุขภาพที่มันจะมาแล้วมันทำให้สุขภาพเสียแล้วเราต้องเค้นเราต้องเอาต้องซ้อมหนัก ทุกคนจะพูดเหมือนกันเขาบอกพี่ กลัวพี่จะไม่มีความสุข ทุกคนอยากให้เราวิ่งมีความสุข จริงๆผมก็เลยเบรก เบรกเบรกเบรกจากการที่แบบซ้อมเครียดมากๆเราแบบสบายๆกลับไปเป็นเหมือนเราตอนแรกดีกว่าที่ไม่ได้คิดอะไรมาก มันมีความสุขกว่าจริงถ้ามองในเรื่องความสุขนะฮะเราก็มองแล้วว่าโอเคแต่เรายังอยากลงแข่งอยู่อยากจะวิ่งเร็วอยู่ วางแผนการซ้อมดีขึ้น นะครับแล้วก็เลยคาดหวังกับมันให้น้อยลง ว่าจะต้องเอาแบบลดทีละหลายๆนาทีอะไรเงี้ยให้ดีกว่าเดิม บางครั้งการวิ่งนาทีไม่ดีเวลาไม่ได้เร็วขึ้นแต่ว่าฟอร์มเราดีกว่าเดิม เฮ้ยไม่เจ็บ วิ่งเสถียรขึ้น เนี่ยพอผ่านครึ่งปีมารู้แล้วว่าเฮ้ยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก่อน สนามนี้สนามนั้นเป็นยังไงวางแผนไปเรื่อยๆเทรลเหมือนกันฮะก็เริ่มเก็บประสบการณ์ ใช่แล้วก็เดี๋ยวทำเวลาเนี่ย ก็ตอนนี้ไม่เอาไปหลักละ ไม่เอาไปหลักแล้วแต่ว่า มาตรฐานคือ49ถ้าสนามไหน เราพร้อมคือร่างกายพร้อมเนี่ยก็จะเริ่มแล้วว่าเฮ้ยสนามนี้เอา เพราะว่าแต่ละครั้งผมลองสังเกตตัวเองด้วยครับการซ้อมการพักผ่อน บางทีงานมามากมาน้อยในแต่ละช่วงซ้อมมากซ้อมน้อยมันก็มีผล ใช่ดังนั้นก็ดูสุขภาพความ balance เป็นหลักแหละเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีสนามหนึ่งซึ่งเราไม่พร้อมมากแต่ว่าตั้งใจจะเอาเวลา โอ้โหหนักเลย กลับไปก็มีอาการเยอะหลายจุดอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดมากแต่เพียงแต่ว่าเฮ้ยมัน over ของเราไปนิดนึงอะไรแบบนี้ก็เลยคิดว่าให้มีความสุขปลอดภัยมีความสุข อะไรเงี้ยมาก่อน สิ่งที่ผมได้จากการวิ่งอ่ะคือเพื่อนเยอะมากครับ เพื่อนจากหลากหลายวงการแล้วทุกคนน่ารัก น่ารักมากเหมือนกับวงการของ weight training เลยคือพอผมมาจับคู่นี้แม่นๆแล้วเราเขาเรียกอะไรแต่ก่อนนะเราเก็บตัวซ้อมเอง ซ้อมเองไปแข่งซ้อมเอง weight training เหมือนกันตอนนี้ผม ออกไปสู่ข้างนอกมากขึ้น ออกไปยิมนู้นยิมนี้ยิมนั้นแต่เรารู้สึกว่า มันดีกว่านะเพราะผมที่ผมอยากเล่นเองเพราะว่าหนึ่งคือผมเป็นคนชอบแบบเฮ้ยขอนิ่งๆมีสมาธิ แต่พอมันเล่นได้ระดับหนึ่งอะฮะไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนก็แล้วแต่เนี่ย กำลังกายมันมีแต่กำลังใจมันถอย เพราะว่าบางทีมันอยู่ที่เดิมๆซ้ำๆมันเบื่อไม่รู้เพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมมันเบื่อมันแล้วการที่จะเพิ่มพลังใจให้ตัวเองมันยากมากครับบางครั้งอ่ะเราต้องเก็บมวล แรงบันดาลใจหรือพลังจากคนรอบข้างด้วยดังนั้นผมก็เลยไปยิมอื่น ไปซ้อมวิ่งเริ่มเรียนวิ่งไปวิ่งกับกลุ่มน้องสาวไปวิ่งกับกลุ่มเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวนี้ผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่เริ่มกล้าแล้วคืออย่างนี้ฮะระหว่างวิ่งอ่ะ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าทุกคนจะเหนื่อยหรือคิดอะไรอยู่เราก็วิ่งของเราไปใช่ไหมแต่ว่าสิ่งแรกๆที่ผมเจอกลับมาคือคนที่วิ่งสวนกลับมาเขาวิ่งเร็วกว่าเราใช่ไหมเขาถึงไปแล้วเขากลับแล้วอ่ะเขาก็จะแบบสู้ๆครับ พี่เดี่ยว สู้ๆแล้วก็ครับขอบคุณครับ พี่เดี่ยวเจอกันเส้นชัยเราโอเคได้ตามเข้าไปอย่างเงี้ยมันดีมากผมมีความสุขมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลย คุมอาหารเนี่ยมันเกิดมาจากว่า เฮ้ยมันต้องครบนะ อาหารก็สำคัญเพราะว่ามันต้องไปพร้อมกันmuscle training มี cardio training เรากำลังเริ่มแล้วหาข้อมูลความรู้เริ่มเก็บประสบการณ์อาหารต้องไปด้วยผมก็เลยคุมอาหารงั้นเราลงเรียนเพิ่มเนี่ยผมก็มีคอร์ส sport nutrition เพิ่มไปเรียนปุ๊บแล้วก็หาข้อมูลเอง ลองเซตโภชนาการเองเพราะว่าเราก็รู้สึกว่า เราอยากจะ ถ้าสมมติเราอยากอีกหน่อย เรามีอีกหนึ่งอาชีพเพิ่มขึ้นมาเป็นเทรนเนอร์อย่างเงี้ยเพราะเราเรียนจบมาบ้างแล้ว ผมเริ่ม weight เนี่ยกรกฎาคม66คุมอาหาร ธันวา66เริ่มซ้อมวิ่งมกรา67ลงรายการวิ่งก็คือประมาณปลายมกรา67มันก็เลยเป็น มาเรื่อยๆจนกระทั่ง มันส่งผลหลังจากนั้นประมาณ4เดือนมันเริ่มเห็นผลชัดเจนเราทำต่อเนื่อง นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นทรงที่แบบเฮ้ยเราลีนขึ้น ชัดขึ้นนะปัจจุบันฟิตขึ้นออกกำลังกายมากขึ้นตามลำดับ การหมด passion ของแต่ละคนนะครับอาจจะมีจากหลายสาเหตุ หนึ่งคืออันนี้เป็นเรื่องที่ยากมากจริงคือบาดเจ็บ ใช่ไหม passion มันมีอยู่ แต่ว่า ด้วยร่างกายเราไม่ไหว นะ จนทำให้รอรอรอจนทำให้ passion ค่อยๆหาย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 ไป ครับอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งคือร่างกายไม่ไหวแล้วทำให้หมด passion ไปเลย นะนี่คืออันแรกอันที่สองคือเริ่มไม่มีความสุขกับการวิ่งแต่ร่างกายยังไหวอยู่ อย่าหมด passion กับสิ่งที่เรารักแต่เราสามารถเลือกทำให้มันพอดีได้ ร่างกายเราสมบูรณ์เราอาจจะวิ่ง42กิโล เราอาจจะ trail 30 50ใช่ไหมฮะเราทำได้แต่พอร่างกายเราถดถอยเมื่อไหร่หรือบาดเจ็บเมื่อไหร่ เรายังสามารถทำสิ่งที่เรารักได้อยู่แต่เราลดขนาดเขาลงมา ถ้าเรายังมี passion ตรงนั้นอยู่นะฮะเพราะอะไรเพราะว่า passion ตรงเนี้ย มันทำให้เรามีความสุขไม่ใช่เหรอ หรือคุณไม่มีความสุขหรือเลิกรักสิ่งนี้แล้วไม่เป็นไร เพราะเรามีสิ่งที่มีความสุขกับสิ่งที่เรารักแบบใหม่ได้อันเนี้ยไม่มีปัญหาแต่ถ้าคุณหมด passion แต่คุณยังรักมันอยู่มันยังนอนฝันถึงมันยัง อยากเห็นหรือว่าเห็นแล้วรู้สึกว่ามองละสายตาไม่ได้เลยแสดงว่าคุณยังมี passion มันอยู่แต่ว่า มันกำลังจะหมดมันยังไม่หมดแต่มันกำลังจะหมดถ้าใครรู้สึกแบบนี้ผมอยากให้กลับมา หนึ่งเลยคือให้กำลังใจตัวเองเยอะๆติดตรงไหนติดที่ร่างกายลองซ้อมลอง recovery กลับมาหาผู้รู้อย่าฝืนค่อยๆเป็นค่อยไปบางทีร่างกายมันกลับมาได้กำลังใจ passion มันจะมาแล้วคุณจะสามารถไปได้ ออกไปเจอเพื่อนใหม่ๆออกไปทำอะไรใหม่ๆออกไปเจอสนามใหม่ๆที่ใหม่ๆเพราะอย่างผมยังอยู่ใน gym ไม่สามารถที่จะมีพลังหรือ passion ได้เยอะผมออกไปนอก gym ตอนนี้ผมเล่นอยู่ประมาณ3 gym เลยครับ <laughs> 3 gym เลยเพื่อไม่ให้ซ้ำ บางทีมันเจอเหล็กชุดเดิมอ่ะ สนามวิ่งเดิมไม่ได้บางทีมันแหมมันเคยชินนะฮะเราต้องเปลี่ยนสับไปสับมาอันนี้สำหรับคนที่ร่างกายแข็งแรงนะ แต่หมด passion ไปแล้วหรือมี passion อยู่เนี่ยลองดันตัวเองขึ้นมา ตราบใดก็แล้วแต่ที่คุณยังรักมันอยู่แสดงว่าคุณยังมี passion ครับมากน้อยก็ดันกลับมาได้ ครับผม